เน็ตช้า เน็ตรวน เน็ตกระตุก เน็ตไม่ขึ้น iPhone มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับสำหรับใครที่เจอปัญหาสัญญาณเน็ตเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย บางทีก็เข้าไม่ได้เลย ให้ทำดังต่อไปนี้ขั้นตอนแรกให้ไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นไปที่ทั่วไป เลื่อนขึ้นไปครับ ลงไปล่างสุดเลยนะครับ จะเจอตรงนี้ครับ Reset ให้กดไปที่ Reset ครับ หลังจากนั้นให้เรามาตรงนี้ครับ Reset การตั้งค่าเครือข่าย นิดนึงนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้ากด Reset เครือข่ายนะครับ ข้อมูลภายในตัวเครื่องของเรายังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลไม่หาย แต่สิ่งที่หายไปก็คือ รหัส Wi-Fi ต่างๆ รหัสการเข้าใช้ Wi-Fi แต่ละที่หรือชื่อ Wi-Fi ต่างๆ จะถูกล้างออกไป ดังนั้นเราจะต้องจำรหัสต่างๆ เหล่านั้นได้ แล้วก็ล็อกอินใส่เข้าไปใหม่ ถ้าใครจำรหัสไม่ได้ ให้ไปหารหัสตัวนั้นมาให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยกลับมาทำขั้นตอนนี้นะครับ ไม่งั้นท่านผู้ชมจะไม่สามารถล็อกอินเข้าไปได้เนื่องจากรหัส Wi-Fi มันถูกเคลียร์ออกไปด้วยนะครับ แต่แพ็กเกจเน็ตถ้าใช้เน็ตแบบซิมการ์ดแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่หายไปไหน มาทำกันเลยครับ ให้เราไปที่ Reset การตั้งค่าเครือข่าย กดเข้าไปครับ ถ้าเครื่องของใครใส่รหัสล็อก iPhone ไว้ป้อนรหัสล็อก iPhone ของเราเข้าไปครับ เมื่อป้อนรหัสเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นกด Reset การตั้งค่าเครือข่าย iPhone iPad ของเราจะทำการล้างค่าต่างๆ ที่มันมีปัญหาอยู่ใน Wi-Fi หรือว่าตัวสัญญาณเน็ตจากซิมการ์ดของเราออกไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการรีเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องมาใหม่ให้เรานะครับ ในระหว่างนี้ก็รออย่างเดียวเลยครับ กลับเข้ามาแล้วนะครับ สัญญาณเน็ต 4G ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ เรามาดูในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi กันครับ ไปที่การตั้งค่า เนื่องจากเรารีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายออกไปแล้ว ดังนั้นสัญญาณ Wi-Fi ก็จะถูกปิดแล้วก็ถูกเคลียร์ออกไปหมดนะครับ เราต้องกดไปที่ Wi-Fi แล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งครับ ให้เขาค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ที่เราใช้งานอยู่ก่อนนะครับ ในที่นี้นะครับหนึ่งเจอทั้ง 2 อันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 2.4 กับ 5G นะครับ ตัวนี้นะครับที่บ้านของหนึ่ง กดเข้าไปที่ 5G ครับ เราก็ใส่ password Wi-Fi ที่บ้านเราได้เลยครับ เมื่อใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าร่วม รับสัญญาณ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าทำตามที่1แนะนำไปแล้ว สัญญาณยังไม่มาวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ไปที่การตั้งค่า ไปที่ cellular วิธีนี้จะเป็นวิธีแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่ใช้เน็ตจากซิมการ์ดไปที่ข้อมูล cellular นะครับ ดูว่าเราเปิดไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าเปิดจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่เลือกเครือข่าย ตอนนี้เขาถูกเลือกเป็นอัตโนมัติอยู่ ดังนั้นเราจะมาดูว่ามือถือของเรามันมีปัญหาจากอะไร ให้เรากดอัตโนมัติตัวนี้นะครับ กดปิดไปนะครับ แล้วรอครับ ในระหว่างนี้ก็รอนะครับ เขาจะ list ออกมาให้เห็นนะครับว่า มือถือของเรานะครับ สามารถรับเครือข่ายไหนได้บ้าง เขาก็จะ list มาให้เราเห็นตรงนี้นะครับ พอ list ออกมาแล้วนะครับซิมการ์ดของหนึ่งใช้ AIS 1ก็มาเลือก AIS ตัวบนสุดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้ซิมการ์ดของอะไรก็ไปเลือกตัวนั้นได้เลยครับ อย่างเช่นใช้ dtac ก็ไปเลือก dtac ใช้ True ก็ไปเลือก True ใช้ TOT ก็ไปเลือก TOT ตามนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามาเลือกแบบเลือกเองแบบนี้แล้ว ปรากฏว่ามันไม่โชว์ชื่อให้เราเห็นเลย แสดงว่าเครื่องเรามีปัญหาแน่นอนครับ ในที่นี้ของ1เป็น AIS 1ก็มากด AIS แบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็กดย้อนกลับไปครับ สัญญาณเขาจะหายไปแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะเด้งกลับขึ้นมานะครับ ถ้าใครทำตามที่1แนะนำมาทั้งหมดแล้ว สัญญาณยังมีปัญหาอยู่หนึ่งแนะนำให้นำเอา iPhone iPad ของเราให้ศูนย์บริการใกล้บ้านท่านตรวจเช็คได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เน็ตของเราก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน1 Mobile มวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆ มีสาระ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ